Welcome to English ประถม 6 Today we'll learn future simple tense. สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มิสจะมาสอนเรื่อง future simple tense นะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูรูปแบบของ future simple tense กันต่อไปเลยนะคะ ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ นักเรียนลองมาดูตารางของ future simple tense ก่อนนะคะ ตารางแรกคือโครงสร้างของประโยคบอกเล่า ประโยคบอกเล่าจะประกอบไปด้วย subject will shall กริยาช่องที่ 1 บรรทัดที่ 2 จะเป็นเรื่องของโครงสร้างประโยคที่เป็นปฏิเสธ จะประกอบไปด้วย subject will shall not แล้วก็กริยาช่องที่ 1 บรรทัดต่อไปจะเป็นโครงสร้างของประโยคคำถาม ประโยคคำถามจะขึ้นต้นด้วย will หรือ shall ตามด้วย subject ตามด้วยกริยาช่องที่ 1 บรรทัดสุดท้ายจะเป็นโครงสร้างของประโยคคำถามที่เป็น WH question อันนี้เราจะไว้พูดสุดท้ายเลย แต่ตอนนี้มิสอยากให้นักเรียนไปเรียนโครงสร้างแรกก่อนคือ โครงสร้างของประโยคบอกเล่า เดี๋ยวเราลองไปดูในสไลด์ต่อไปเลยนะคะเด็กๆ เรามาเรียนรู้หลักการใช้ Future Simple Tense กันนะคะ ปกติ Future Simple Tense จะใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคต รูปแบบของ Future Simple Tense คือ ประธาน will shall ตามด้วยกริยาช่องที่ 1 หลักการใช้ Future Simple Tense คือ ใช้พูดถึงเหตุการณ์หรือการกระทำที่เกิดในอนาคต มักมี adverb of time เช่น tomorrow next soon หรืออื่นๆอีก เราใช้ Future Simple Tense กับประโยคที่ตัดสินใจในขณะที่พูดโดยเราไม่ได้วางแผนไว้ล่วงหน้า บางครั้งเราสามารถใช้ be going to แทน will shall ได้ใน Future Simple Tense ด้วยนะคะ แต่ว่าเราจะเรียน be going to ทีหลังแยกออกไปเลย เดี๋ยวเราไปดูสไลด์ต่อไปกันเลย Shall แปลว่าจะตามด้วยกริยารูปเดิม โดยไม่มีการเปลี่ยนรูป ไม่มีการเติม s หรือเติมอะไรอื่นๆอีก โดยปกติเราจะใช้ I shall we shall ประธานนอกจากนี้จะใช้ will ทั้งหมดเลย ด้านล่างนี้จะเป็นรูปย่อนะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกัน Number one, I will go to bed soon. ฉันจะเข้านอนอยู่แล้ว Number two, he will finish his homework before 11. เขาทำงานเสร็จก่อนเวลา5ทุ่ม Number three, I will be back. ฉันจะกลับมา คราวนี้เราไปดูสไลด์ต่อไปนะคะ จะเป็นแบบฝึกหัด คราวนี้เรามาดูการใช้ be going to กันนะคะ การใช้ going to บอกเหตุการณ์ในอนาคตมีหลักการใช้ง่ายๆดังนี้นะคะ ข้อ 1 ใช้กับเหตุการณ์ที่เตรียมการไว้แล้ว 2 ใช้กับการคาดคะเนของสิ่งที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ในปัจจุบัน รูปแบบของโครงสร้างคือประธาน is am are ตามด้วย going to คราวนี้เรามาดูตารางกัน I จะใช้ I am going to he she It คำนามเอกพจน์ เช่น cat a cat เราจะใช้ is going to. You we they คำนามพหูพจน์ เช่นคำว่า cats จะใช้ are going to เรามาดูตัวอย่างประโยคที่ 1 กันเลยนะคะ She is going to clean the house next week. หล่อนจะทำความสะอาดบ้านอาทิตย์หน้า I am going to watch movies tomorrow. ฉันจะดูหนังวันพรุ่งนี้ Sam is going to buy a new bike. Sam จะซื้อจักรยานคันใหม่ We are going to visit Grandma. เราจะไปเยี่ยมย่าเร็วๆนี้ My dad is going to paint the house. พ่อของฉันจะทาสีบ้านในสัปดาห์หน้า มาดูการใช้ will และ going to เปรียบเทียบกันเลยนะคะ
การใช้คำว่า will แล้วก็ going to นะครับในภาษาอังกฤษสองคำนี้นะครับสามารถใช้ในกรณีที่เราเนี่ยจะแปลว่าจะนะครับหรือว่าพูดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นสิ่งที่จะทำนะครับได้ทั้งสองคำเลย แต่ว่าความแตกต่างในการเลือกใช้เนี่ยเป็นยังไง เรามาดูกันนะครับว่าสถานการณ์ไหนจะใช้คำว่าอะไรนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะใช้ will กับ going to เพื่อบอกการกระทำในอนาคต เรามาพิจารณาความแตกต่างการเริ่มจาก will นะครับ will เนี่ยเราใช้เมื่อคิดว่าจะทำอะไรบางอย่าง ในขณะที่กำลังที่พูด หรือว่าทำอะไรอยู่ ก็คือว่าเราเนี่ยไม่ได้ไตร่ตรองมาก่อนนะครับอยู่ๆก็แวบขึ้นมาในหัว แล้วก็พูดขึ้นมาว่าจะอย่างนั้นจะอย่างนี้นะครับ โดยเป็นความคิดที่อยู่ๆก็คิดขึ้นมาเลย ว่าจะทำแล้วก็พูดออกมา ส่วน going to เนี่ยเราจะใช้เมื่อมีการคิดหรือว่าตัดสินใจเอาไว้นะครับ ว่าจะทำอะไรบางอย่าง ซึ่งจะมีความแน่นอนมากกว่าการใช้ will เพราะว่าเป็นการทำโดยผ่านการคิดพิจารณาแล้วก็ตัดสินใจมาแล้วนะครับ ตัวอย่างสถานการณ์นะครับ อย่างเช่น มีคนโทรมาหาเรานะฮะตอนที่เราไม่อยู่ ทีนี้ปุ๊บเพื่อนมาบอกเราบอกว่าเออเนี่ยมีคนโทรมานะ ตอนที่เธอไม่อยู่ เราก็อ๋อโอเค I'll phone him back นะฮะโอเค เดี๋ยวฉันโทรกลับนะฮะเดี๋ยวฉันจะโทรกลับ ก็คือเราได้ยินปุ๊บตอบปั๊บว่าโอเค เดี๋ยวจะโทรกลับนะครับโอเค I'll phone him back แบบนี้ แต่พอเสร็จปุ๊บก็ยังไม่โทรสักทีนะฮะ และทีนี้ปุ๊บ พอเพื่อนพูดมาอีกว่าเอ้ยอย่าลืมนะ โทรกลับหาเขาด้วยอะไรแบบนี้ เราก็เออโอเคนะฮะ ทีนี้เราก็กำลังจะโทรละหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา รอบนี้จะโทรแน่นอนนะฮะ เราก็เลยบอกว่า I'm going to call him back เนี่ยฉันจะโทรหาเขาแล้วเนี่ยนะฮะ เนี่ยกำลังจะโทรอยู่นี่เลย I'm going to call him back นะครับ ต่อมานะครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยต้องการที่จะใช้ will กับ going to บางทีเราก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ มันสามารถที่จะใช้อะไรก็ได้ ความหมายไม่ได้ต่างกันมากมายนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดสมมติเราบอกว่าเดี๋ยวอากาศก็คงดีขึ้นนั่นแหละนะ เราก็สามารถพูดได้ว่า I think the weather will be nice later หรือ I think the weather is going to be nice later ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ไม่ต้องที่จะคิดอะไรมากมายนะครับ แต่สำหรับสถานการณ์บางอย่างนะ ถ้าเกิดเราเห็นว่าโอกาสมันเป็นไปได้สูงมากมายเลย ที่จะเกิดสิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับ เราก็อาจจะต้องใช้ going to ก็น่าจะเหมาะสมกว่านะฮะ อย่างเช่นเราอยู่บนถนนเงี้ยมองขึ้นไปบนท้องฟ้าเห็นบอกโอ้เมฆนะครับดำเยอะแยะเลย มีโอกาสสูงมากๆที่ฝนจะตกนะฮะ ฝนตกแน่ๆ เราก็พูดว่า it's going to rain เฮ้ยเนี่ยฝนจะตกแน่เลยนะฮะ it's going to rain แบบนี้ หรือบางทีนะครับ คนเราเวลารู้สึกเหมือนกำลังจะไม่สบายเนี่ย จะมีอาการเหมือนเจ็บเจ็บคอแสบคอแบบนี้นะครับ ปวดเมื่อยเนื้อตัวไปหมดเลยนะฮะ เหมือนจะไม่สบายแน่ๆเลย เราก็อาจจะพูดนะครับว่า I'm going to be sick I'm going to be sick นะครับ หมายถึงฉันจะป่วยแน่ๆเลยแบบนี้นะครับสำหรับบางเหตุการณ์นะครับ เราก็จะใช้ will ในประโยค เพราะว่ามันอาจจะเหมาะสมกว่า เพราะว่าเราเนี่ยไม่ทราบแน่ชัดนะฮะ ไม่รู้ว่าเอ๊ะมันจะเป็นแบบนั้นขึ้นจริง ๆ หรือเปล่า เพราะว่าเราแค่คิดคาดคะเนเอานะครับ หรือเป็นเหตุการณ์ที่มีคนอื่นนะครับ เป็นผู้ควบคุมสถานการณ์ คือเราไม่ใช่คนควบคุมสถานการณ์หรือตัดสินใจหรือบังคับอะไรได้นะฮะ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับผู้อื่น ฉะนั้นเราก็จะใช้ will นะครับ เช่น He will probably arrive at about 9 o'clock หมายถึงเขาน่าจะมาถึงเนี่ยประมาณ 9 โมงเนาะ He will probably arrive at about 9 o'clock ประมาณนี้นะครับ หรือถ้าเกิดสมมติว่าเราจะซื้อของขวัญให้เพื่อนสักคนหนึ่งนะฮะ แล้วเราคิดว่า ฉันคิดว่าเขาเนี่ยจะชอบของขวัญที่พวกเราซื้อให้แน่ๆเลย คือเราไม่รู้ไงว่าเขาจะชอบไหม แต่เราแค่คิดว่าเขาเนี่ยจะชอบนะ เป็นความคิดของเรา แต่ว่าการที่ว่าจะชอบหรือไม่ชอบเนี่ยนะฮะ มันขึ้นอยู่กับเขา คนที่ได้รับของขวัญถูกไหม ในกรณีนี้เราก็จะใช้ will นะครับ ตัวอย่างประโยคนะครับ ภาษาอังกฤษเช่น I think he will like the present we bought for him. I think he will like the present we bought for him แบบนี้เป็นต้นครับ สิ่งที่จะช่วยได้นะครับก็คือฝึกสังเกตรูปประโยคนะครับ แล้วก็จำให้ได้ทั้งประโยคเลยนะครับ แล้วก็ดูว่าเอ๊ะเป็นสถานการณ์แบบไหน เขาใช้ประโยคแบบไหนนะครับคำศัพท์แบบไหน นี่คือสิ่งที่จะช่วยได้มากเลยนะครับ ในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ และสำหรับข้อมูลอื่นๆอีกมากมายนะฮะ สามารถเรียนฟรีได้ที่เว็บไซต์ต้นอมร .com ครับ
อันนี้จะเป็นแบบฝึกหัดหรือ exercise ให้นักเรียนฝึกนำกริยาด้านหลังไปเติมลงในช่องว่าง โดยใช้รูปแบบของ Future Simple Tense คือ ประธาน will หรือ shall ตามด้วยกริยาช่องที่ 1 นักเรียนลองทำดูนะคะ แล้วส่งงานมิสด้วยนะคะ บ๊ายบาย see you next time.